โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะลองเอาผลแสงที่ Awake แล้วนะครับ มาตบบอสโลกเก่าเล่นๆกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะ easy มากหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA SHOP ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์ม map Shinobi Life 2 Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO Roblox และ MAD City เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ลาวาบักร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุด cool มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate 6 ระบบ ID Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate 6 และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการรับกด game pass และผลปีศาจในแบบ Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate 7-9 เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ID Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไปะเดี๋ยวไปลองไล่ตบบอสกันเลยดีกว่านะครับผม ชุบก็บอสตัวแรกนะครับผม let's go โอเค ก็สำหรับผลแสงนะครับผมที่มัน awake แล้วมันสามารถเลี้ยวได้นะครับ ชึบ ชึบ อย่างนี้นะไง ก็ skill Z นะครับผม skill สวยๆเลย ตุ้มทะลุไปนะครับผม บอสแชงคูดบอสแชงคูดนะครับ ชึบ skill Z นี่แน่ ชึบ เอ้ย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  ตุ้ม skill V skill Z นี่แน่ skill X Skill X กดค้างได้นะครับผม อย่างเท่เลยเนี่ย โอเค บอสตัวต่อไปนะครับผม let's go บอสอารอง บอสอารองครับ นี่เนี่ย โดนไหม ชึบ skill C นิ่มมาก นิ่มมาก skill V อาฮ่าแตก โอเคครับผมไป เดี๋ยวไปดูบอสตัวต่อไปนะครับ มา ชุบ headshot ไงสอง skill ไปเดี๋ยวไปลองกับบอสอาไคดูกันนะครับ โอเคถึงแล้ว ชึบ ชึบเดี๋ยวเรามาดูว่า easy แค่ไหนนะครับ นี่เนี่ย ชึบชึบ นี่เนี่ย ตุ้ม วี ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ตุ้มแตกยังเรียบร้อยเลยครับผม easy easy มากๆชึบ ก็ของจริงคือไอ้บอสนั่นนะบอสไซบอร์กนะครับผมไป let's go แวะหน่อยแวะหน่อยแวะหน่อย ชึบ ชึบ ปาบเขาให้ เรียบร้อย ต่อไป ชึบ headshot แตกไปอีกหนึ่งนะครับผมอันนี้ของจริงแล้วนะอันนี้ของจริงแล้วนะครับกับบอสไซบอร์กนะครับผม โอเค มา ก็ตัวนี้โหดนะครับตัวนี้โหดก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะตีได้แบบ easy หรือเปล่านะครับ ชึบ เปเขาให้ ตุ้ม ชึบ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  easy ไหม easy ไหม ป้าเขาให้ ชึบชึบชึบ ตุ้ม skill Z ป้าเขาให้ skill X skill V โอ้โห นิ่มมากนิ่มมาก นี่เนี่ย ชึบ อุ้ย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 โดนยิงเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ชึบชึบตดอ่ะ ธนู ชึบ skill X ตุ้ม อะไร ชึบชึบชึบ ตุ้ม นี่แน่ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห นิ่มมาก easy สุดๆ <laughs> easy มากเลยครับท่านผู้ชม ตีแบบโอ้โหชิวๆเลยนะครับสำหรับผลแสง Awake เอามาเล่นกับบอสโลกเก่านี่เหมือนมาเล่นกับเด็กเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปนะครับผมเกาะคุกนรก Impel Down ก็ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เปิดกันด้วย skill Z ตุบ โดนไหม กี่ skill นี่ไง แตกไหมยังไม่แตกอีกเหรอ ชุบนี่ไง ตอนนี้เจอฝนดาวตกไปก่อน วี ชุบ ต้ม ต้ม แตกไปอีกหนึ่งนะครับผมก็เหลือตัวสุดท้าย โดฟามิโก ก็เริ่มด้วย skill Z ครับ เปกเขาให้ skill X ชึบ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  นี่แน่ เอ้ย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  เอ้ยยังไม่แตกเหรอ ยังไม่แตกเหรอยังไม่แตกก็ฟันธรรมดาชุบเรียบร้อยแตกแล้วตอนนี้แตกแล้วนะครับ ก็ไปลองกับบอส เจ้าทะเลไม่ใช่ดิ บอสมนุษย์เงือกนะครับผมชื่ออะไรแน่โฮดิโจนโฮดิโจนนะครับ ชุบ บินลงแบบนิ่มๆนะครับ ชึบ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  เปิดกันด้วย skill Z ตุ้มโดนไหมก็โดนดิ ถ้าไม่โดนมันจะไม่วิ่งมานะครับผม วี นี่แน่ โอ้ยเขาปาหอกมาใส่เรานะครับผม ชึบ ดิ้นเหรอดิ้นเหรอดิ้นเหรอ เอื้อโดนแทง โดนแทงโดนแทง ชึบชึบ ชึบชึบ นี่แน่ อะไรชึบ ตึมตึมตึม โอ้โห easy มากท่านผู้ชม <laughs> easy มากนิ่มมากๆเลยนะครับนิ่มมากๆเลยนะครับ ชึบชึบ ก็ เหลือบอสอีกไม่กี่ตัวแล้วนะครับชึบ มาเดี๋ยวเปิดกันด้วย skill Z นะครับผม ชึบ ตุ้ม ก็เดี๋ยวเราขึ้นสกายเปียกัน โอเคตอนนี้เราก็อยู่บนสกายเปียกันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่บอสตัวนี้ บอสอะไรนะไวเปอร์นี่เนี่ย skill C ชึบชึบ skill V นี่เนี่ย skill Z ชึบชึบ skill X skill C โอ้ย skill C ทิ้ง skill Z นี่เนี่ยโอ้โหโดนสวนโดนสวน โอ้ เหลือบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมบอสก็อตเอเนลนะครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ชึบ ตัวนี้ต้องเปิดฮาคิถึงจะยิงเข้านะครับ ยิง ปาบก็ให้ skill X skill C ชึบชึบชึบ skill V อุ้ย อุ้ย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 โดน นี่เนี่ย skill X ชึบแล้วก็ skill C นี่เนี่ย skill Z ชึบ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  โอ้ยโดนสวนโอ้ยโดนสวนได้ไงอะ skill Z มันไม่ติด stun เหรอ มันไม่ติด stun เหรอมา skill สุดท้ายนะครับผมจบสวยๆด้วย skill ธนูนะครับนี่แน่เรียบร้อยเนี่ยครับผม ก็แตกกันไปแบบ easy easy เลยนะครับผมสำหรับการใช้ผลแสง Awake นะครับมาตบบอสที่โลกเก่านะครับโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเดียวใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
Of things we know.